อกเยอะ จ้า เอางี้เนาะเราไม่ต้องร้องเพลงหรอกเนาะเราถ่ายรูปอย่างเดียวเลยเนาะ เราเล่นนะครับเราเล่น ขออนุญาตขออนุญาตครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปสนุกกันดีกว่าอีกสักสามผลงานเพลงก่อนที่จะไปพบกับ วงของคุณเอมหาหิงนะครับผม หน้าม้าหน้าม้ามันแตก โอเคครับ สุพรรณบุรีขอเสียงหน่อยแล้ว สนุกกันสักสามผลงานเพลงก่อนที่จะไปพบกับ คุณเอมหาหิงนะครับผม ผมรู้สึกผมโชคร้ายมากเลย สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็รีบวิ่งขึ้นมาร้องเพลงแมงยังเข้าคอผมอีก มันไม่ออกจากคอเลยอ่ะพี่ เก็บตัวเงียบเหนื่อยมามากลองอยู่เงียบเงียบอ่ะอยู่ดูบ้างไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องการของเกี่ยว ไม่ออกไปเที่ยวเบื่อคนมากพอจะเธอเขา ก็ทำยากทั้งที่เคยตั้งใจ พักหัวใจช่วงหนึ่ง ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ ก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งได้ใกล้เธอคนดียิ่งมีใจให้เธอมากทุกวันรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงลงไป ชุดเธอ ขึ้นมาใหม่ หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้ จะมีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วจ้ะอ๋อไม่แต่แต่ร้องผิดเลยไหม อีกแล้วใจ ก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งใกล้ๆเธอคนดียิ่งมีใจให้เธอมากทุกวันรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงมันแรงล่องไป ฉุดเธอ ขึ้นมาใหม่ หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้จะมีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ เป็นวันที่ดีเจลงมาขายขำมาก ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ ก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งใกล้ๆเธอคนดีมากยิ่งมีใจให้เธอมากทุกวันรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงลงไป ฉุดเธอ ขึ้นมาใหม่ หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จาก จะมีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงาเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟฝั่งนู้นน่าจะสนุกมาก ในฟ้าของเรา จากนี้ จะมีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา ขอบคุณครับ มีเธอเป็นเสียงเพลง ฝั่งนู้นเป็นยังไงบ้าง ในใจ ขอบคุณครับ ต่อกันเลยไหมต่อกันเลยดีกว่าเนาะนะฮะเดี๋ยวจะได้ไปพบกับคุณเอมหาหญิงนะครับ ผลงานเพลงนี้มอบให้กับมนุษย์เมียทุกๆท่านนะฮะ ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมีย ไอ้จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบี้ยต้องขอเบี้ยเมียต้องขอเบี้ยเมียมาช่วยงาน ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทุนหัวเพราะไม่ผัวรำคาญและจะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดก็เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเพราะเมียตาลุกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบ ต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญ ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ้ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญ มาตรงนี้มาตรงนี้ แล้วเข้าไปนิด เมียก็สะกิดเนเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราละผมไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ่ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนยิงยิงอ่ะเมียบนยิงยิงว่าง่วงนอนอยากจะบอกว่าถ้าง่วงนอนทีหลังนอนอยู่บ้านไม่ต้องตามมาเลยนะเพราะว่าเรากลับเองได้ เราไม่กลับดึก กลับเช้า สวัสดีครับผม ไม่อยากเอามาเลยและแม่คุณเอ้ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วลำคาญมาแล้วลำคาญผิดฝันใจ พยกแก้วดื่มเหล้าแล้วเข้าไปนิดเมียก็สะกิดนะเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราละพอไม่ได้เมาอะพอไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ่ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนยิงยิงอ่ะเมียบนยิงยิงวังวังนอน ทีหลังก็นอนอยู่บ้านไม่ต้องตามนะ อีกสักเพลงหนึ่งก็แล้วกันนะฮะก่อนที่จะไปพบกับคุณเอแล้วก็ทีมงานนะครับ ส่งท้ายกับดีด้วยเพลงผลงานเพลงนี้ก็เลยวันนี้ขอบคุณพี่ชายมากๆนะครับผมขอบคุณพี่แขกและที่สำคัญขอบคุณคนรักพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณทุกๆคนเลย นะ ขอบคุณครับแม่ สาวอันนี้สร้างนิสัยบดีเถอะเนาะโอ้ยนอสมอเก่งใจผู้เบาแน่ เสียงตาน้อยทรงยิ้มไม่ค่อยเสยแน่ ระวังไม่แน่ผู้เบาจะหูสิดูบ่ดี คอยก็นั่งรินอีกรีฟรีสไตล์ ห้ามใจบ่อยเคลิ้มไปกับเธอขอบคุณนะพี่แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของคอยอีหลีละเด้อ สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย คอยบอกเกี่ยวเด้อ บอกเคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศมันดีเลยออกมาทอนกะว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับ แค่ออกมาทอนเกือบได้นอนร้านเรา ออกมาจีบเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้ผู้เบาจับได้คอยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพียวเพียวเกือบกดไม่ได้เสียวสันหลังจงแม่นมันเป็นตะสังทนอน้องลายอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเห็นกับคนอื่น โอเคครับ เก่งมือจนเมื่อย ครับ ขอบคุณนะเพื่อน คอย บอกเกี่ยวเด้อบอกเคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศมันดีเลยออกมาทอนกาว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับฝั่งนู้นว่าไงเต็มคาราเบลยัง เกือบได้นอนร้านเรา ออกมาจีบเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวก็ยิ้มให้ผู้เบาจับได้คอยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกแล้วเพียวเพียวเกือบถือใส่เดียวคอยก็เสียวสันหลังจะแม่นมันเป็นตะสังแทนน้อน้องลายอยากให้เจ้าโซซา ร้านเรา ออกมาจีบเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลยอดผู้สาวเสื้อขาวก็ยิ้มให้ละผู้บ่าวจับได้ละคอยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกแล้วเพียวเพียวเกือบถือใส่เดียวคอยก็เสียวสันหลังจึงแม่นมันเป็นตะสังถึงน้อน้องลาละอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเห็นกับคนอื่น ขอบคุณมากเลยนะฮะขอบคุณสำหรับพวงมาลัยรางวัลน้ำใจแล้วก็กำลังใจจาก พี่ๆน้องๆคนรักพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณทุกๆคนเลยนะครับผม อ้าวทำไมเหลืออยู่สองสาว ที่เหลือไปไหนแล้วฝั่งนู้น อ๋อพักเหนื่อยพักยกใช่ไหม ดีแล้วเพราะว่าต่อไปนี้วงต่อไปจะ
ด้วยมาน้องสาวครับ
ใคร นี่เหรอน้องเสื้อดำเหรอ
และเสื้อดำเสื้อดำ
เสื้อดำครับ
น่ารัก เสื้อดำ
เฮ้ยกล้องกล้องจับเดี๋ยวนี้กล้องกล้องออกกล้องอยู่โน่นไว้จับไม่ได้เว้ย
เนี่ยคำสุภาษิตเขาบอกไว้เลย
ว่า
อัตตาหิอัตโนนาเฉย
เฮ้ย
การได้เมียกระเทยเป็นลาภอันประเสริฐ
เขาไม่ได้เรียกกระเทย
เรียกอะไรฮะ
เขาเรียกว่าเพศที่สาม
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้คือสุดยอดนะครับ
สุดยอดสวยสวยวันนี้แต่งตัวสวย
นี่มึงไปขโมยเสื้อพี่มาปะ
<laughs> นะฮะ
เออน่ารักอันนี้น่ารักนะครับก็สมัยก่อนเราเรียนหนังสือเนี่ยจะมีทั้งระดับอาจจะแบบ ทั้งมเลยพูดง่ายๆมสี่อย่างเงี้ย
ครับครับ
ก็จะมีกระเทยคนหนึ่ง
อยู่ในกลุ่ม
ประมาณนี้ไม่ไม่กลุ่มทั้งทั้งระดับเลยทุกห้องรวมกันอาจจะมีคนหนึ่งทุกวันนี้นะ
อ่าฮะ อ๋อทั้งระดับทั้งระดับอ่าอ่า ทำไมครับ
มีแม่งทุกห้อง
<laughs>
<laughs> เพราะเขาไม่ปิดกั้นแล้วไง
ครับ
เอาแล้วใช่ไหมไปแปลนไปแปลนเลยใช่ไหม นะครับ เอฟ ซี มหาหิงขอเสียงอีกสักครั้งได้ไหมครับ โอ้โหสุดยอดจริง วัยรุ่นทางด้านโน้นเข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจเชือกเข้ามาเลยนะครับขออย่างเดียวอย่าตีกันนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยพรุ่งนี้เรายังมีอีกวันหนึ่งด้วย
อ่ะ ครับผม
นะครับถ้า
เก็บแรงไว้พรุ่งนี้ด้วย
ใครจะตีกันเดี๋ยวไปตีกันวัยพจน์
<laughs> ไม่ต้องงานนะก็ไม่ต้องตี
ไม่ตี วัยรุ่นสุพรรณบุรีวัยรุ่นอู่ทองของเราเนี่ยเป็นคนที่เจริญแล้ว
ครับผม ครับผม
การตีกันคือผู้ที่ยังไม่เจริญนะครับเราไม่มีตีกันอยู่แล้ว
อ่ะ โอเค
ครับผม
อ่ะอยู่เลยดิ
อ่ะอยู่ดีๆเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ วงมหาหิงครับผม
สวัสดีอู่ทอง ช่วงนี้เป็นหน้าที่ของพวกเรามหาหิงนะครับผมเอาความสุขกลับไปทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน นำเสนอบทเพลงแรกครับนักศึกษาวันทูที่มา ต้องรีบตื่นตั้งแต่ตอนเช้า เพื่อจะไปเข้ามหาลัย อาบน้ำแต่งตัวแต่งกายเสื้อเข้าในตั้งใจเล่าเรียน เดินนกน้อยจากลงบ้านป่าจะบินลงมาสู่เมืองศรีวิไล ไม่ได้มีแผนการอะไรมีตัวกับใจมุ่งมั่นเกินร้อยเข้ามาศึกษาเล่าเรียนอ่านเขียนเรียนรู้มันทุกวิชา หวังเพียงจะได้ใบปริญญาไปทำงานที่ข้านั้นพอใจ พอค่ำลงมีสี่สิบดีกรีพร้อมกับเพื่อนดีๆคืนนี้ต้องยาวไป เราชนในชนเรายกในยกให้ตามสบายเรื่องมหาลัยมีหนักใจอยู่เรื่องเดียวอาจารย์ครับผมนอนไม่หลับกระสายกระสับหลับลงไม่ไหวตั้งแต่เข้ามาในรั้วมหาลัย ยังไม่มีหวานใจเลยสักคน โซโล่ ยาวไปยาวไป ต้นชั่วโมงครับ นกน้อยจากกรงบ้านป่าจะบินลงมาสู่เมืองสิวิไล ไม่ได้มีแผนการอะไร มีตัวกับใจมุ่งมั่นเกินร้อยเข้ามาศึกษาเล่าเรียนอ่านเขียนเรียนรู้มันทุกวิชา หวังเพียงจะได้ใบปริญญาไปทำงานที่ข้านั้นพอใจ พอค่ำลงมีสี่สิบดีกรีพร้อมกับเพื่อนดีๆคืนนี้ต้องยาวไเราชนได้ชนเรายกได้ยกให้ตามสบายเรื่องมหาลัยมีหนักใจอยู่เรื่องเดียวอาจารย์ครับผมนอนไม่หลับกระสายกระสับหลับลงไม่ไหวตั้งแต่เข้ามาในรั้วมหาลัยยังไม่มีหวานใจเลยสักคนอาจารย์ครับผมนอนไม่หลับกระสับกระส่ายหลับลงไม่ไหวตั้งแต่เข้ามาในรั้วมหาลัยยังไม่มีหวานใจเลยสักคน ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่พวกเรามหาหิงรู้สึก เป็นเกียรติและก็ดีใจมากๆครับที่ได้ มาเป็นส่วนหนึ่งนะฮะของงานวันนี้นะฮะก็ต้องขอบพระคุณพี่แขกสอนสุพรรณด้วยนะครับที่ ให้โอกาสพวกเราได้มา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานวันนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับก็โยกได้เต้นได้ก็เอาความสุขกลับไปครับตามอัธยาศัยนะครับเพลงที่จบไปก็มีชื่อว่าเพลงนักศึกษานะครับก็เป็น เขียนขึ้นมาจากชีวิต นักเรียนหลังห้องคนหนึ่งนะฮะก็ไม่ได้เป็นชีวิตของนักศึกษาทั้งหมดนะครับก็เพลงต่อไปที่จะเล่นนะครับ อ่าเดี๋ยวจัดให้ครับเจ๊ครับใจเย็นนะครับ เดี๋ยวจัดให้ ขอเพลงอะไรนะครับ แม่ห้างเหรอครับ จะฟังอยู่นี่หรือจะใส่ถุงไปฟังบ้านครับ เดี๋ยวจัดให้นะเดี๋ยวจัดให้ ขอบคุณด้วยนะครับรางวัลน้ำใจนะฮะเพลงต่อไปที่จะเล่นครับเขียนขึ้นมาเพื่อคารวะชาวนาทั่วประเทศครับกระดูกสันหลังของชาติ ต้องบอกว่าปีนี้ครับน้ำท่วมปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะหกห้า น้ำท่วมก็ชาวนาได้รับความเดือดร้อนมากนะครับก็เป็นกำลังใจให้ชาวนาครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่า พ่อเป็นชาวนาครับผม One two one two three four ตื่นแต่เช้าล้างหน้าแปรงฟันต้องขยันออกไปไปเล่าเรียนต้องฝึกอ่านฝึกเขียนเรียนรู้โลกให้กว้างไกลน่ารักมาก ก็พ่อฉันเป็นชาวนา การศึกษาแกก็ไม่เท่าไร ฉันเรียนจบมาเพื่อได้งานทำที่โตกว่า โดดเดี่ยวเดียวได้ในเมืองใหญ่ ไขว่คว้าหางานสำ วายสังคมแข่งขันชนชั้นทับบ้าตาย แต่สุดท้ายความจริงของชีวิต โน ต่อสู้ดิ้นรนกันไป ก็เท่านั้นพ่อซึ่งเป็นชาวนา แกทำนาเป็นอาชีพ แกปลูกข้าวเลี้ยงครอบครัวทำให้ฉันเติบโต พ่อซึ่งเป็นชาวนา แกทำนามาหลายปี ไม่มีหนี้สิน ไม่อดตายไม่ต้องอายใคร อาชีพชาวนา ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่อาชีพที่ดีที่สุด แต่ทุกอาชีพต้องกินข้าวที่ชาวนาปลูกครับผม หนุ่มน้อยบ้านนาในเมืองใหญ่ คอยคว้าหางานจะวุ่นวายสังคมแข่งขันแต่ฉันไม่อยากจะแข่งใคร ต่อสุดท้ายความจริงของชีวิต โน ต่อสู้ดิ้นรนกันไป ก็เท่านั้น พ่อซึ่งเป็นชาวนา แกทำนาเป็นอาชีพ แกปลูกข้าวเลี้ยงครอบครัวทำให้ฉันเติบโต พ่อซึ่งเป็นชาวนา แกทำนามาหลายปี ไม่มีหนี้สิน ไม่อดตายไม่ต้องอายใคร ฉันเลยทำนา ถึงการศึกษาจะมีน้อยน้ำยังมีปลานายังมีข้าวใจฉันยังมีเธอ Let's go! ขอบคุณครับ คนโสดมีไหมวันนี้ส่งเสียงดังๆหน่อยครับผม ปีเก่าผ่านไปแล้วก็ ปีใหม่ก็เข้ามาแล้วนะครับขอให้มีความสุข happy เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ โอ้ โอ้ย